อยรวมใจสู่ชายแดนใต้
คุณผู้ชมคะการแก้ไขปัญหาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้จนนำไปสู่การขยายผลจับกุมตัวผู้กระทำผิดมาดำเนินคดีตามกฎหมายเพื่อนำพาสันติสุขกลับสู่จังหวัดชายแดนภาคใต้ได้อย่างยั่งยืนซึ่งขับเคลื่อนโดยกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าจะมีเรื่องราวรายละเอียดเป็นอย่างไรติดตามรับชมพร้อมกันค่ะ
สำหรับศูนย์ซักถามหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 43 ครับก็ได้จัดตั้งเมื่อวันที่ 20 พฤษภาคม 2556 โดยผู้บัญชาในขณะนั้นนะครับ ซึ่งวัตถุประสงค์ในการจัดตั้งเนี่ยเพื่อสร้างความเข้าใจให้แก่พี่น้องประชาชน ซึ่งอาจจะหลงผิดไปด้วยการถูกบิดเบือนในเรื่องต่างๆนะครับต่อมาเมื่อกลางปี 2561 ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้านะครับมาสร้างศูนย์สถานสร้างอาคาร สร้างที่พัก สร้างสถานที่ประกอบศาสนกิจนะครับ ก็แล้วเสร็จเมื่อประมาณกลางปี 2562 ที่ผ่านมาครับ หน่วยงานภาครัฐในพื้นที่นะเพื่อทุกหน่วยงานจะเข้ามาร่วมกันเพื่อสร้างความเข้าใจให้แก่พี่น้องประชาชนนะที่อาจจะถูกบิดเบือนหลงผิด รวมทั้งการให้ข้อมูลสนับสนุนข้อมูลที่เป็นประโยชน์ในการซักถามในการซักถามสอบถามสำหรับผู้ที่เราเชิญมาที่ศูนย์สถาน เพื่อการระงับยับยั้งป้องกันเหตุนะครับและการนำไปสู่การบังคับใช้กฎหมายแก่ผู้ที่มีหมายปวิอาญาต่อไป
ศูนย์ซักถามในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ทำหน้าที่ซักถามอย่างเป็นทางการเวลาพบผู้ต้องสงสัยโดยการเชิญตัวอาศัยอำนาจตามกฎหมายพิเศษทั้งกฎอัยการศึกและพระราชกำหนดฉุกเฉินเพราะผู้ที่ถูกจับยังไม่มีสถานะเป็นผู้ต้องหาจึงต้องนำตัวไปควบคุมและซักถามอย่างสถานที่ที่ไม่ใช่โรงพักเพื่อทำการขยายผลถึงการเชื่อมโยงผู้อยู่เบื้องหลังของเหตุการณ์ความรุนแรงในพื้นที่
สำหรับนโยบายและข้อเน้นย้ำของผู้บัญชาก็เป็นการกระทำตามกฎหมายจะไม่กระทำการต่างๆที่นอกเหนือสิ่งที่กฎหมายกำหนดไว้นะครับโดยกฎหมายที่เน้นเนี่ยก็จะมีเรื่องอำนาจการควบคุมตัวตามพระราชบัญญัติกฎอัยการศึก 2457 นะครับแล้วกฎหมายใหม่ที่ผ่านมาก็คือพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหายพุทธศักราช 2565 โดยทางเจ้าหน้าที่ของศูนย์ซักถามเนี่ยไปอบรมหลักสูตรแล้วก็มีความรู้เรื่องนี้ทุกคนนะเพราะแล้วก็จะเป็นกฎ2กฎหมายหลักนะครับที่ผู้บัญชาเน้นย้ำให้ปฏิบัติตามโดยเข้มขัด
ทางศูนย์ซักถามนะจะนำข้อมูลการดำเนินซักถามของบุคคลที่ผ่านกระบวนการซักถามนำมาวิเคราะห์ หรือการซักทอดของกลุ่มบุคคลนั้นๆเพื่อที่ผู้ต้องสงสัยที่เคยถูกควบคุมตัวเนี่ยประกอบกับหลักฐานข้อมูลเดิมและแหล่งข่าวในพื้นที่เพื่อนำมาวิเคราะห์ถึงเหตุผลปัจจัยความเป็นไปได้ก่อนตัดสินใจนำเสนอผู้บัญชาในการ เชิญตัวเข้าสู่กระบวนการซักถามต่อไปครับ ทางศูนย์ซักถามมีการประสานงานกับเจ้าหน้าที่เยียวยาของอำเภอหรือไม่ก็ทางของสบต.อย่างต่อเนื่องมีการจัดอบรมเจ้าหน้าที่ในการเกี่ยวกับสิทธิหรือเรื่องเยียวยา ให้มีความรู้ในการพูดคุยหลังจากที่ผู้ถูกกระบวนการซักถามเนี่ยออกจากศูนย์ซักถามไปแล้วทางศูนย์ซักถามก็จะมีการเตรียมเอกสารรับรองสารภาพเพื่อให้ทางผู้ถูกเชิญตัวที่ผ่านกระบวนการซักถามเนี่ยไปยื่นขอเยียวยาจากอำเภอต่อไปครับ
ศูนย์ซักถามหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 43 เป็นหนึ่งในศูนย์ซักถามของหน่วยงานความมั่นคง ทั้งหมด 6 ศูนย์ซักถามในจังหวัดชายแดนภาคใต้ มีการติดตั้งเครื่องดูดอากาศ ปรับภูมิทัศน์ภายในห้อง เพื่อสร้างบรรยากาศให้ผ่อนคลาย มีกล้องโทรทัศน์วงจรปิด CCTV เพื่อบันทึกภาพเป็นหลักฐาน มีสถานที่สำหรับละหมาด มีพัดลม มีห้องน้ำในห้องควบคุมตัว และมีการปฏิบัติตามระเบียบของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าอย่างครบถ้วนตามที่ได้มีการพัฒนาคุณภาพและความโปร่งใสของศูนย์ซักถาม
เราได้ข้อมูลมาจากผู้ที่เข้ามาให้ข้อมูลเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับก็สามารถ หลักๆเลยสามารถนำไประงับยับยั้งการป้องกันเหตุได้นะเพราะค่อนข้างบ่อยแล้วรวมถึงที่สถิติที่จับต้องได้เนี่ยคือการนำไปสู่ การยึดอาวุธสงคราม การนำไปสู่การบังคับใช้กฎหมายของผู้ที่มีหมายปวิอาญา สิ่งหนึ่งที่เขาได้เลยก็คือการเข้าใจหลักศาสนาที่ถูกต้องที่เราสร้างความเข้าใจ ทำให้เขารู้สึกว่าเขาคือคนไทยสิ่งที่เขาถูกหลอกมาถูกบิดเบือนมาที่เขาเชื่อมาตลอดว่าสิ่งที่เขาทำถูกต้องเนี่ยบางเรื่องเป็นสิ่งที่ผิดเรามีทั้งผู้นำศาสนาผู้นำชุมชนผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นนะครับมาให้ข้อมูลที่ถูกต้อง
โดยกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้ายึดถือวิธีปฏิบัติในการตรวจค้นและการกักตัวบุคคลที่ต้องสงสัยตามพระราชบัญญัติกฎอัยการศึกพุทธศักราช 2457 และระเบียบกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าว่าด้วยวิธีการปฏิบัติงานของพนักงานเจ้าหน้าที่ตามมาตรา 11 แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินพุทธศักราช 2548 ตั้งแต่ขั้นตอนการรับตัวผู้ต้องสงสัย การบันทึกประวัติ การตรวจร่างกาย การจัดสิ่งอำนวยความสะดวกและการรักษาพยาบาลซึ่งการดำเนินการทุกขั้นตอนอยู่ภายใต้หลักสิทธิมนุษยชนอย่างเคร่งครัด แม้ว่าบุคคลนั้นจะอยู่ในสถานะผู้ต้องสงสัยทุกขั้นตอนต้องโปร่งใสตรวจสอบได้ตลอดจนมีการจัดสถานที่โปร่งสะอาดเรียบร้อยทั้งห้องพักผ่อนห้องนันทนาการห้องเยี่ยมญาติควบคู่กับการจัดเจ้าหน้าที่รักษาการตลอด 24 ชั่วโมง
อุปสรรคที่ขัดข้องเนี่ยทางศูนย์ซักถามเนี่ยที่พบเจอบ่อยคือการอาจจะไม่เชื่อมั่นในตัวของเจ้าหน้าที่ในการซักถามก็มีการเป็นห่วงกันแต่จริงๆแล้วเนี่ยเมื่อผู้ถูกเชิญตัวเข้ามาอยู่ในกระบวนการซักถามแล้วได้มีการพบญาติเยี่ยมญาติแล้วเนี่ยสิ่งต่างๆที่เขาเป็นกังวลเนี่ยจะคลายกังวลไปเพราะเรามีการดำเนินกรรมวิธีที่ถูกต้องยึดหลักตามสิทธิมนุษยชนแล้วอีกอย่างหนึ่งภายในศูนย์ซักถามเนี่ยก็จะมีกล้อง CCTV ทั้งหมด36ตัวในการควบคุมถ้าสงสัยตรงไหนก็มีการตรวจสอบได้อย่างเสมอ
ในเวลาที่มีญาติมาเยี่ยมเนี่ยเราก็ จะดูทุกมุมทุกกิริยาเวลาที่เขา ใช้ชีวิตนะครับหรือว่าในการอยู่ในการควบคุมของเราเนี่ยเราจะสังเกตพฤติกรรมของเขาทั้งหมดนะครับ เวลาที่ เข้าอยู่ในห้องกระบวนการซักถามนะครับในส่วนของกระบวนการซักถามเราก็จะบันทึกภาพไว้เพื่อเป็นหลักฐานว่าในการเวลาที่เราพูดคุยกับเขาเนี่ย เราไม่ได้ใช้ความรุนแรงนะครับ ในการบันทึกภาพในกระบวนการซักถามของเขาเนี่ยก็คือจะบันทึกตลอดในช่วงที่เขาอยู่กับเรานะครับ และจะเก็บบันทึกภาพไว้ลงในระบบ NAS สำรองข้อมูลเอาไว้ตลอดจนกว่าจะสิ้นคดีความนะครับ
ปัจจุบันศูนย์ซักถามทุกแห่งในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ได้มีการติดตั้งกล้องวงจรปิดเพื่อติดตามดูแลผู้ต้องสงสัยและบันทึกการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ต่อผู้ต้องสงสัยในทุกขั้นตอนหากมีการกล่าวอ้างว่าเจ้าหน้าที่ละเมิดสิทธิมนุษยชนสามารถตรวจสอบได้จากกล้องวงจรปิดที่ติดอยู่ทุกจุดของศูนย์ซักถามสำหรับการดำเนินงานของศูนย์ซักถามทุกแห่งในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ให้ความสำคัญเรื่องการคุ้มครองสิทธิมนุษยชนต่อประชาชนในพื้นที่และพร้อมให้ความร่วมมือกับกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติและทุกหน่วยงานหากมีประเด็นการร้องเรียนหรือเกิดการร้องเรียนกล่าวอ้างว่าเจ้าหน้าที่ละเมิดสิทธิมนุษยชนสามารถเข้ามาตรวจสอบข้อเท็จจริงได้ทุกกรณี
และทั้งหมดนี้ค่ะคุณผู้ชมก็คือการขับเคลื่อนแก้ไขปัญหาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าเคารพหลักสิทธิมนุษยชนอย่างเคร่งครัดยุติธรรมสามารถตรวจสอบได้เพื่อนำพาสันติสุขกลับสู่จังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างแท้จริงและยั่งยืนค่ะ